ก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Autumn X2 นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาทำคลิปนานมากนะครับ เนื่องจากมีการบ้านนะครับ ก็วันนี้ผมกลับมาทำแล้วนะครับ แต่ผมมีแอปบางอย่างที่อยากจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ มันก็คือแอปที่มีชื่อว่า ไซเรนเฮด Radar นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องตรวจจับ ไซเรนเฮด ครับท่านผู้ชม อยากรู้มากเลยนะ คือครั้งก่อนที่ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับ ไซเรนเฮด ในช่องผมก็มีแค่คลิปเดียวนะครับ แต่ครั้งนี้อะไรนะครับ ผมจะใช้เครื่องตรวจจับผี ไซเรนเฮด มาเลยนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่ม ติดตามชมกันได้เลยนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตถ่ายคลิปในแอปที่ผมใช้เลยนะครับ มาดูว่าผมจะตรวจเจออะไรหรือไม่นะครับ และถ้าผมตรวจเจอจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ งั้นเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยครับ วันนี้ผมเอามาสองกล้องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มตรวจสอบกันเลยดีกว่านะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้คือใช้เครื่องเรดาร์แล้วนะครับ ผมใช้ในบริเวณนอกบ้านของผมที่อยู่ไกลนะครับ อ่าเขาให้กดนะครับ มาตรวจสอบนะครับ อันนี้คือการตรวจสอบแล้วนะ เนี่ย ไซเรนเฮด ก็จะมีรูปลักษณ์เป็นอย่างนี้นะครับ เปรตหัวลำโพงเปรตหัวลำโพงผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนน่าจะรู้จักแน่นอนนะครับ Use Radar เริ่มใช้เลยนะครับไปเราไปเริ่มดูตรวจดูกันเลย เดี๋ยวผมจะเดินรอบๆนะ มาดูว่าผมตรวจเจออะไรหรือไม่นะครับ ไปดูกันเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมครับ เซต ดีโล เอาหายไปแล้ว โอ้โห มันอยู่ด้านด้านด้านขวาผมเลยอ่ะ ต้องระวังนะครับ เฮ้ย มันตรวจได้อย่างนี้เลยเหรอเนี่ยผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ โห เครื่องพังอีก อุ้ย เวรกรรมเนี่ยท่านผู้ชมครับ เกิดอะไรขึ้น ไม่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 เฮ้ย ผมโดนโจมตีท่านผู้ชมครับ เกิดอะไรขึ้น ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับผมรู้สึกว่าคลิปนั้นน่ะไอ้ที่ผมทำแบบเป็นแอปเนี่ยเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ตายเลยนะมันพุ่งมาเองเลยนะครับ ก็ผมคิดว่าแอปนั้นคือแอปปลอมแน่นอนนะครับ ไม่มีทางเป็นของจริงหรอกนะครับ เพราะว่ามันพุ่งมาฆ่าผมผมยังไม่ตายอะไรเลยนะครับ นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคก็ ผมว่าแอปนั้นของปลอมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม ไซเรนเฮด ไซเรนเฮด ครับท่านผู้ชม